การวางแผนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ตอน ก้าวแรกของการวางแผนภาษี ตอนที่ 1สวัสดีครับ มาจัดการภาษีให้อยู่หมัดกันต่อดีกว่า เชื่อว่าหลายคนคงอยากรู้แล้วว่าทำยังไงจึงจะประหยัดภาษีได้อีก โดยเฉพาะในยุคที่เงินในกระเป๋าร่อยหรอกว่าปกติ การเสียภาษีอย่างประหยัดและถูกต้อง สามารถทำให้เงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ก่อนวางแผนเรามาทบทวนโครงสร้างภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากันก่อน จะมีรายการหลักๆคือ เงินได้ ค่าใช้จ่าย และค่าลดหย่อน หากลบกันแล้ว เหลือเท่าไหร่ก็ค่อยนำมาคำนวณภาษีเงินได้อัตราก้าวหน้า 5-35% หรือคำนวณจากเงินได้ก่อนหักรายจ่าย คูณด้วย 0.5% วิธีไหนได้ภาษีมากกว่า ก็ใช้วิธีนั้น ทั้ง 3 รายการที่สรุปไว้ หากจัดการตัวใดตัวหนึ่งได้ ย่อมส่งผลให้ภาษีเงินได้ลดลง เช่น ลดรายได้ลง หรือหารายได้ที่ไม่ต้องเสียภาษี อันเนี้ยคงมีคนชอบแน่ๆ หรือจะเลือกวิธีเพิ่มรายจ่ายให้มากขึ้น อันนี้ก็น่าสนใจไม่น้อย สุดท้ายใช้สิทธิ์หักค่าลดหย่อนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ยิ่งหากจัดการได้ทั้ง 3 รายการ ก็สรุปได้อย่างง่ายๆ ว่าเสียภาษีแต่ยังรวย ได้ช่วยทั้งชาติ และช่วยทั้งเงินในกระเป๋า ว่าแต่ว่ารายได้ที่ไม่ต้องเสียภาษี มันมีอะไรกันบ้างล่ะนี่
ขอยกตัวอย่างเงินได้ที่คุณสันใจดี ยกเว้นให้ไม่ต้องนำมาเสียภาษี ให้ดูแค่2รายการ เพราะเดี๋ยวจะหมดเวลาก่อน ได้แก่ เงินได้จากกิจการโรงเรียน เงินปันผล ฮ่าฮ่างงละสิ หากแสนดีเลือกเปิดโรงเรียนภายใต้สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ รายได้ค่าเล่าเรียนและอื่นๆ ที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนจะได้รับยกเว้น ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา สุดยอดไหม โรงเรียนของเราน่าอยู่จริงๆ ใช่ไหม <laughs> หากแสนดีนำเงินไปลงทุนในหุ้น เมื่อได้รับเงินปันผล และถูกหักภาษีณที่จ่ายอัตรา 10% แล้ว แสนดีสามารถเลือกจะไม่นำเงินปันผลไปรวมคำนวณภาษีก็ได้ นอกจากนี้หากขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์กำไรจากการขายหุ้นได้รับยกเว้นภาษีเงินได้ อันเนี้ยป๋าขอบอกเลยนะ เฉพาะบุคคลธรรมดาเท่านั้นที่ได้สิทธิ์ นิติบุคคลทั้งหลายต้องนำไปเสียภาษีตามปกติ
โอ้ มันสุดยอดมากเลยนะ มิน่า ใครๆถึงได้อยากนำบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ เพราะเวลาขายหุ้นมีกำไรก็ไม่ต้องเสียภาษี อย่างนี้เห็นทีต้องเข็นบริษัทเข้าตลาดบ้างแล้วละ ไปละครับ